มีการปลดล็อกท้องถิ่นจังหวัดที่ก้าวหน้าต่อไปนี้ คนปัตตานีคนยะลาคนนราธิวาสเลือกนายกจังหวัดของตัวเอง ภาษีที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นนี้ใช้ที่นี่ไม่จำเป็นที่ต้องให้กรุงเทพมหานครเก็บอีกต่อไป ปัญหาลมหายใจที่เกิดขึ้นน้ำที่เรากินฟุตบาทที่เราเดินแก้ด้วยคนในพื้นที่ มันต้องมีการเมืองที่ก้าวหน้าด้วย การเมืองที่ก้าวหน้าของผมก็คือหมายถึงว่ากองทัพ ออกจากการเมือง ปฏิรูปกองทัพให้กองทัพออกจากการเมืองมีรัฐธรรมนูญใหม่ที่เขียนโดยประชาชนด้วยตัวของตัวเอง มีสวัสดิการที่ก้าวหน้านะครับมีเบี้ยผู้สูงอายุ สามพัน บาทต่อเดือนมีเบี้ยสำหรับเด็กเล็ก หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือน มีการปลดล็อกท้องถิ่นจังหวัดที่ก้าวหน้าต่อไปนี้ คนปัตตานีคนยะลาคนนราธิวาสเลือกนายกจังหวัดของตัวเอง ภาษีที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นนี้ใช้ที่นี่ไม่จำเป็นที่ต้องให้กรุงเทพมหานครเก็บอีกต่อไป ปัญหาลมหายใจที่เกิดขึ้นน้ำที่เรากินฟุตบาทที่เราเดินแก้ด้วยคนในพื้นที่